สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ น้ำกำลังเริ่มแห้งนะคะเขาบอกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมีพายุเข้านะคะ พี่แดงก็เลยหาเก็บ
ยายมันไปตกเด้อ
อ่าฮะหาเก็บปลาช่อนนะคะ
หน้าบักทิดกับย่า
มี มีไอ้
ไปเหยียบ
นี่ค่ะ มีปลาช่อนเล็กๆนะคะ คือปลาเริ่มมีแล้วนะคะ แม่บอก อ๋อโอเค งั้นพี่แดงเอาไว้นั่นแหละ เพราะว่าเขาว่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ถ้าฝนตกก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ ถ้าฝนตกก็โอเค ถ้าฝนไม่ตก พรุ่งนี้เช้าเก็บเป็นตัวตัวๆได้
เหรอเอาไปใส่สระเราก็ได้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะ เพราะว่าพี่แดงเจอค่ะ นี่ค่ะ ถ้าดำนามันจะหาง่ายเนาะปลามันมันมี
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกปลาช่อน
เอาไปใส่สระเดี๋ยวจะไปปล่อยสระ ค่ะเอาไปปล่อยสระมันสี่ห้าตัวเองค่ะ ไม่แม่เดี๋ยวไปปล่อยที่สระ เดี๋ยวเอาไป
ไปดูตรงนั้นอีกที
ตรงไหนคะพี่แดง
ตรงต้นไม้
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะได้เดินไปปล่อยสระด้วยเนาะโอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นสาวเก็บปลานะคะ เก็บปลาค่ะเดี๋ยวมีคือนาดำนี่นะคะปลาเขาจะชอบเพราะมันมีที่ให้เขาว่าย มันมีแบบช่องว่าง แล้วปลาจะตัวใหญ่ค่ะเนาะแบบโบราณโบราณนะเนาะพี่แดงเนาะแต่ทีเนี้ยไอ้ไอ้นาหวานในส่วนใหญ่ปลามันว่ายไปไหนก็ว่ายไปยาก
ใช่ มันไปลำบาก
มันไปลำบากเพราะมันถี่ มันติดกันอันนี้มันก็จะมีช่องว่างให้ปลาเขาแบบว่าเห็นไหมคะถ้ามีน้ำนะคะแต่อย่างเงี้ยปลาเขาจะว่ายไปยากปลาจะไม่เยอะแบบสมัยก่อนเห็นไหมคะไปตรงไหนก็แบบถี่ไปหมดเลยอ่ะเหมือนแบบอะไรก็ขวางปลาเขานะคะเนี่ยมันติดติดกันแบบนี้โหหญ้าเยอะมาก นี่แหละค่ะปีที่แล้วป้าพี่ซี่เจอแบบนี้นะคะก็เลยปีนี้ไม่เอาหญ้ามันเยอะถึงว่ามันจะล้มแล้วยังไงก็ช่างเวลาเกี่ยวค่ะมันก็พันกันไปหมด และแบบว่า อะไรนะเศษอะไรเยอะมากผสมกับข้าวป้าพี่ซี่เรียนรู้เยอะค่ะปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยอ่ะดำจบ นะคะตอนนี้ก็ เหลือเยอะใช่ไหมคะแต่เขาว่าพรุ่งนี้จะมีไต้ฝุ่นน่ะแต่ไม่งั้นก็ให้เขาอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่ถ้าถ้าฝนไม่มา
ถ้าฝนไม่มาเนี่ยตายโอ้โห
ใช่ นี่เยอะมากเนี่ยเยอะมาก
อุ้ยตรงนี้เยอะมากใช่ค่ะแม่เขาบอกว่าตรงนี้ จะเยอะมากและมันเป็นร่มโอ้โหดูนะคะ โอ้โหนี่ถ้าเขาโตนะจะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยไอ้ที่อ่า
เยอะมากเลย
น้ำกระเพื่อมนี่คือลูกปลาทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะมีแต่ลูกปลา
โอ้ลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลย
ใช่ ลูกปลาช่อนค่ะลูกปลาช่อน
โอ้โห
เนี่ยเยอะมากเลยนู่นนู่น
เนาะถ้าเกิดมีน้ำและเขาเขาเขา คอยจะเกี่ยวข้าวเลยโอ้โหปลาจะเยอะมาก
ตรงนี้เป็นร่มไงคะมันมีร่มด้วยมันมาอยู่
อืม โอเค
โน่นโน่นเยอะมาก
โอ้โหเยอะมากโอเคงั้นพรุ่งนี้ค่อยมาเช็คอีกทีแต่ตอนนี้เราเอาไปปล่อยกันก่อน นะคะก็ตรงนี้ก็
นี่ตรงนี้ยิ่งเยอะเลยน้องเพชรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดิดูดิเนี่ยเนี่ยยิ่งเยอะเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
วิ่งกันแบบ
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะตรงนี้ดูค่ะ นี่นี่นี่โอ้โหดูอ่ะและตัวกำลังเนาะแข็งแรงแล้วเนาะ
เออวิ่งกัน ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เล็กเกินไป
กำลังโต
กำลังโตโอ้ยนี่เขามาถอนกล้าแล้วก็ขยะเดี๋ยวต้องเก็บไปทิ้ง เพราะลุงคิดเวลาเขาเห็นอย่างนี้นะเขาจะชอบเก็บทิ้งค่ะ โอ้ยแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แดงจะตัดหญ้ามา
อ๋อโอเคค่ะ เพราะอ่าฝรั่งเขาก็ไม่ชอบเห็นพลาสติกนะคะ ให้นาเตี้ยเก็บเรื่อยเลยก็จะเอาไปปล่อยนะคะฝนก็เขาบอกว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ จะยาวถึงเสาร์หน้าเลยนะคะภาวนาเลยนะคะ เราอยากให้ แต่ตรงนี้มันแดดนะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่ปลา
แล้วเมื่อกี้ตรงที่ร่มๆนะคะโอ้
ปลา
ยปลาเยอะมาก โอ้ถ้าเขาโตนะเนาะพี่เนาะ
มา
แล้วก่อนเกี่ยวข้าวนะคะแล้วแบบเรามาหาเก็บนี่โอ้โห และให้ยายม่องตากแดดไว้นะคะทำปลาแดดเดียว
ใช่ อันนี้ก็มีปลาเหมือนกันนะคะเคยเคยเห็นเป็นอันนั้น
แต่นี่มันใกล้บ่อมันจะลงบ่อได้ไอ้แปลงเนี้ยพอเวลาน้ำจะหมดมันก็จะลงบ่อ
ใช่
ใช่มันจะไม่ค่อยเยอะเหมือนอ่ะเมื่อกี้แปลงข้าวเจ้า แต่อีตรงนี้ดีเนาะน้ำไม่ไม่ไม่สะเทือนเลยเนาะ <laughs> มันเป็นดินเหนียว
แต่มันเป็นดินเหนียว
มันเป็นดินเหนียวค่ะน้ำแบบโอ้โหไม่
น้ำ
ไม่พร่องเลยอ่ะ
น้ำจะแห้งช้า
จะแห้งช้ามากดูแค่น้ำสีน้ำนะสีแดงๆนะคะ แดงๆเพราะเป็นดินเหนียว โอ้โหนี่บ่อมีน้ำอยู่นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ เทลงไปเลยค่ะพี่แดงหรือว่าจะลงไปเหรอคะมันจะลื่นไหม โอ้ดีค่ะบ่อเรายังมีน้ำอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว น้ำมันเป็นดินเหนียวค่ะมันเลยแดง เทโจกเลยค่ะพี่แดง ระวังลื่นเด้อแย่นี่ค่ะ
ไม่ได้
<laughs> เนี่ยค่ะเทลงไปละ ก็ภาวนาให้ฝนมาค่ะอีตรงนั้นไม่อยากให้เขาแห้งและตายเนาะน่าจะเยอะ ก็นี่นะคะบรรยากาศของวันนี้ ข้าวตรงนี้ก็เริ่มตั้งต้นค่ะ เขาดำได้ถูกใจค่ะดำไม่ห่างเพราะว่าดำห่างรถเกี่ยวจะเกี่ยวยาก อันนี้ดำโอเลยนะคะมองไปเห็นไหมคะข้าวก็เริ่มตั้งอะไรได้แล้วนะคะ ตั้งต้น
โอ้ยมะพร้าวโตนะเนี่ย
ใช่ค่ะมะพร้าวเนาะไม่ตายละ หลายอย่างก็ไม่ตายแล้วไอไอไอฝรั่งขี้นกก็ ยืนต้นได้ละ
มีมีอะไรตายต้นหนึ่งค่ะ
อะไรอะคะ
ต้น
น่าจะมาฝรั่งขี้นกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ใบมัน อืมแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ตาย
มะกอกก็เป็นลูกแล้ว
อ่าฮะเป็นลูกแล้วเหรอ
นี่ไงสามลูก <laughs> นี่ไงครับ
อุ้ยจริงอะ นี่ค่ะ
มะกอกออกลูก <laughs>
อุ้ยต้นนิดเดียวเองทำไมออกลูกแล้วอะ
นี่ไงเพิ่งไปไปสามลูก
โอ้ยเนี่ย เออต้นนิดเดียวได้กินลูกซะละ <laughs> โอเคค่ะ
กระแดะมาก กระแดะออกลูก
<laughs> ต้นนิดเดียวยังมีลูกละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีแต่เด็กเลย <laughs> สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านนะคะ วันนี้ก็ผัดกะเพราค่ะ ก็เลยไม่ไม่ถ่ายตอนทำค่ะเพราะว่าง่ายมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ โอเค ก็ ตอนนี้นะคะ เย็นอ่าเย็นแล้วเมื่อเช้านะคะ ถ่ายไปที่ว่าเหลือน้ำนะคะพอมาเย็นๆฝนก็ยังไม่มาค่ะ ตอนนี้เหมือนน้ำนั่นไปค่ะ พี่แดงกลัวปลา ปลามันจะไม่มีน้ำค่ะ กลัวงูไปกินด้วยก็เลย เหมือนเอาสวิงไปเก็บแล้วก็จะไปปล่อยตรงบ่อนู่นค่ะ ที่อ่าก่อนหน้าที่เราจะมากินข้าวเห็นไหมคะคลิปที่ว่านั่นไปปล่อยไปรอบหนึ่งแล้ว มาค่ะ มากินไปด้วยกันค่ะ กะเพราหมูชิ้น ใส่หมูสับด้วยค่ะ แล้วก็มีผัด ถั่วลันเตา ผัดให้ลุงก่อนค่ะแล้วป้าเพชชี่ก็มาเพิ่มพริก ใส่สตอ แล้วก็ลูกโดดอีกค่ะ แดง อืม ผักอยู่ตรงนี้นะ ผักก็มีสารพัดเลยค่ะ แตงกวาญี่ปุ่น แรดิช ผักสลัด ผักคอส เอามา อืม ผักสลัด ก็ผักชีค่ะ
Mm.
อร่อยใช่ไหม
Mm, good.
ก็แบ่งหมูมาผัดใส่ ผัดแบบง่ายๆค่ะ กระเทียมเนาะผัดกับน้ำมันใส่หมู ก็เอาถั่วลันเตาลงไปแล้วก็ปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ใครจะตัดน้ำตาลก็ได้นะคะ จะใส่ผงนัวก็ได้ ก็แค่นั้นนะเสร็จแล้ว บอกพรุ่งนี้ พายุจะมาแม่บอกโอ้ภาวนาให้มาอยู่นะคะเนี่ย น้ำแห้งเหลือเกิน น้ำแห้ง มันก็ยังไม่แห้งมากแล้วค่ะเมื่อที่เราไปดูกัน แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ ตอนเย็นแล้วเนี่ย เพราะว่าแดดทั้งวันเลยค่ะวันนี้ แดดหนัก แดดจัด เห็นลมมาอยู่แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ครึ้มอีกแล้วค่ะ แต่เมฆเริ่มมาค่ะ เขาบอกพรุ่งนี้นะคะ จะแบบจะครึ้มทั้งอาทิตย์เลยให้ลุงคิดปั่นผ้าไว้ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะคะ ป้าเพรชชี่จะรีวิวอากาศให้ดู เขาบอกว่าจะมีฝนห้าวันเลยค่ะ เสาร์นี้ถึงเสาร์หน้า
Mm. Good.
วันวีคเลย อะไรกูด
Good one week.
อืม Why you laundry today บอกให้ลุงปั่นผ้า
<laughs> I have to plan my laundry from the rain.
พี่ต้อง have a plan for laundry
Mm-hmm.
ลุงคิดปั่นผ้าป้าเพรชชี่ พับเก็บกับรีด มีแชร์จ็อบเนาะ
Job sharing, yeah.
อือฮึ
I laundry, you take everything together and iron that.
อืม
Mm-hmm.
อือฮึ
I'm not so good for that.
ลุงคิดรีดไม่ค่อย รีดผ้าไม่ค่อยเป็นแต่ป้าเพรชชี่เคยอยู่ร้านซักรีดอะค่ะ พอดีตอนเรียนวิทยาลัยอะค่ะ ไปอยู่กับอา เขารับซักรีด เขาก็เลยสอนรีดผ้า บางคนก็จะไม่ค่อยชอบรีดถ้าเขาไม่รู้หลักเนาะอันนี้ป้าเพชซี่เคยอยู่ร้านซักรีดก็เลย รีดเร็ว ที่อยู่ไม่ใช่นะ ช่วยอา ก็อาศัยอยู่เขาช่วงเรียนนะ อร่อยไหม
Mm-hmm.
กะเพรา
Everything good. It's good. Krapao Friday.
อือฮึ
Mm.
ไข่ดาวนี่นะคะ ต้องใช้ไข่ใหม่ๆเนาะ ลุงคิดเคยซื้อไข่มาจากห้าง ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ค่ะ เวลามาทำไข่ดาวอ่ะ ตอกออกมานี่มันกระจายเลย คือไข่แดงมันไม่กอดเป็นก้อน มันกระจายมันยังไม่เสียนะคะ แต่ใกล้แล้ว
Mm-hmm.
แต่เนี่ยถ้าไข่ซื้อมาใหม่ๆ มันจะเป็นวง เป็นดวงเป็นดวงสวยดี
I love the taste from the ไข่แดง with the rice together.
อื
You know?
ม
This is why I want liquid. ไม่สุก
ลุงคิดไม่ค่อยชอบไข่ดาวสุก
Mm.
เขาชอบเอาไข่แดงมา มาคลุกกับข้าว เกลี่ยเกลี่ยเขาบอกชอบ เทสรสชาติ พริกน้ำปลา พริกในกะเพรานี่ ใส่เยอะมากเลยนะคะ ลูกโดดอีก ชิมค่ะ ถั่วลันเตาค่ะซื้อมาจากแมคโคร หลายวันแล้วค่ะ มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะซื้อหินมาเมื่อวานเปล่าไม่รู้ I buy stone
What?
in the market in the what yesterday.
What do you buy?
Stone
Stone.
from the river.
Uh-huh. I don't see.
อืมอืม
For where?
เอาไว้ตรงเนี้ย
Mm-hmm. You want to put it somewhere in the garden or?
ใช่ เอาไว้แต่งสวน
Mm-hmm.
แล้วเมื่อคืนฝัน ฝันเห็นอ่ะ น้องชายที่เสียไปแล้วอะค่ะ ก็ยืนอยู่บนบันได บ้านใหญ่เนาะ มองขึ้นไปข้างบน มองเหมือนจะขึ้นไป ป้าเปซี่ก็เดินออกมาจากในครัว ครัวฝรั่ง ก็เห็นเขาก็เฮ้ย อุ๊ยแต่หล่อมาก แต่รู้ว่าเป็นเขาแต่ หุ่นเหินอะไรเปลี่ยนไปหมดเหมือน หล่อเหมือนเกาหลีเลย ไม่เหมือนตอนเขามีชีวิต แต่รู้ว่าเป็นเขา ป้าเปซี่ก็เข้าไปกอดเขา แต่เขาไม่พูดนะ เขายิ้ม เขากอดป้าไปป้ากลับ แล้วเขาก็ปล่อยป้า เขาก็เดินไปหายายม่องที่ยายม่องนอนดูทีวีอยู่ ก็ไปกอด ก็ตั้งแต่แม่เขาเสียไปตั้งแต่เขา หกเดือน แม่ป้าซี่ก็เลี้ยงเขามาตลอด รักแม่ป้าซี่เหมือนแม่เขา ก็นั่นแหละค่ะฝัน แม่ก็เลยถามบอก แล้วทีนี้ไม่พอ ฝันว่าที่ตรงข้างๆบ้าน ดินนะ แต่ในบ้านไม่เป็นไรนะ เหมือนมันเป็น เหมือนดินมันทรุด ที่ตรงที่ ตรงเลยออฟฟิศป้าซี่เป็นนิดนึง ตรงตรงติดกับนานะคะ แล้วมันเป็นแบบว่าเหมือนดินมันทรุด แล้วเป็นเหมือนน้ำตกเล็กๆอ่ะ แต่ดินข้างในขาวมากเลยนะคะ ข้างในอ่ะ ข้างในที่มันทรุด ขาวแล้วเหมือนมีน้ำหยด ก็คือมันดูสวยไหมก็ดูสวย ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่ามีใครเอาของมาวางเต็มไปหมด ป้าเพชรซี่ก็ให้เขาขนออกไป แล้วก็ให้เขาถมอีตรงที่มันเป็น เป็นเอ่อ เป็น เป็นหลุม เป็น เป็นที่มันแหว่งเข้ามา มันเหมือน มันเหมือนอ่ะ เหมือนเขาขุดเอาดินเราไป ไม่เคยฝันแบบนี้เลยนะคะ ทีเนี้ยก็มีคนมาขนมาทำอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนกับมาใช้ที่ของเรา ขนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมาใช้โดยที่ไม่บอกเราอย่างเงี้ยค่ะ มาเอาดินเราไปอย่างเงี้ย ป้าซี่ก็เดินไปบอกเขา เขาก็เออถมให้ แล้วเขาก็ขนเอา อ่า อ่า อะไรที่เป็น มันเหมือนท่อนไม้ใหญ่ๆอ่ะ เป็นง่า เป็นเง่า เป็นรากไม้ใหญ่ๆ สามสี่อันน่ะ เขาก็แบบ ข้างๆค่ะ ข้างๆวาง อ่ะ อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ที่บ้านป้าไปซี่แล้วก็นานั่นแหละ วางตรงนั้นน่ะประมาณ สามสี่อัน แล้วก็ดินก็ว่า แต่เขาถมให้ ในความฝันคือเขามาถมเข้ามาเคลียร์ให้ แล้วเขาก็ขนไอ้ ไอ้รากไม้นั้นไป คือหินที่ป้าเพชรซี่ซื้อมาเห็นไหมคะ เดี๋ยวคลิปป้าเพชรซี่จะขึ้นไว้ให้นี่นะคะ ไปดูได้นะคะ ที่ป้าเพชรซี่ก็คือพาแม่ไปเดินนะคะ แล้วไปเจอคือของแปลกนะคะ ของแปลกจะเยอะมาก แต่นี้ป้าเพชรซี่ไม่ได้คิดเราก็บอกว่าแก้มนต์ดำแก้ใครอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปคิด คือมันเป็นหินจากแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านเขาไป ขุดขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ป้าเพชรซี่ให้เขาเลือกไปเลยในความฝัน ไอ้ไหนไม่ดีเนี่ยแบบว่าออกไปออกไปจากบริเวณบ้าน เขาบอกว่าอันนี้มันจะขับหินอันนี้มันจะไล่สิ่งไม่ดีออกไป แต่ป้าเพชรซี่ไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นค่ะ แต่ว่าใครจะมาทำของใส่เลยมันจะขับไป มันจะกลับไปเข้าคนที่ทำอะไรเงี้ย แบบซี่เป็นคิดเนาะ ซี่ก็ไม่ได้นั่นแหละ แต่ว่าเอ้ยฝันแปลกว่ะ จำได้ไหมคะคลิปก่อนหน้านั้นอะ ที่งู ป้าเพชรซี่ถ่ายเป็นคลิปอยู่อะแล้วหลังจากนั้นป้าเพชรซี่ก็ไม่สบายเพราะเป็นไข้อยู่แล้ว ซื้อแต่ทะเบียนบ้าน ลืมซื้อรถ ออกรถเลยอะ ออกรถเต็มๆเลย ป้าซื้อแต่ทะเบียนบ้าน เอฟ ซี ก็ถามแต่ทะเบียนบ้านไม่ถามทะเบียนรถเลย ไม่งั้นก็ถูกกันแล้วเนี่ย เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยลุงคิดปิดคลิปนะ
โอเค
ให้ลุงคิดปิดคลิปค่ะ เดี๋ยวจะไปเฟรมอ่ะอีตรงน้ำตรงนั้นค่ะตรงต้นไม้ไม่รู้มันเหลือนั่นไหมพี่แดงเขาห่วงกลัวงูไปกินเพราะว่าถ้าน้ำมันแห้งแล้วปลามันกำลังเห็นไหมไซส์นะคะที่แฟนทางบ้านเห็นก่อนที่เราจะมากินข้าวอะค่ะ กำลังไซส์กำลังสวยเลย
วันนี้นะครับ ป้าเพชรลุงคริสกินแซ่บ
กินนัว
Mm-hmm. Thank you for watching.
กะเพรา
See you tomorrow.
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บาซี่จะพาเดินไปดูตรง น้ำแห้งขนาดไหนนะคะแดดจริงๆวันนี้แดดเยอะมาก นี่นะคะพี่แดงเขาไปเอามาหูยมันไม่ใช่น้อยๆนะคะ ทีนี้งูมาสองสามตัวค่ะงูกินปลาค่ะ เนี่ยจากตอนแรกอ่ะเห็นไหมคะที่ป้าพี่ซี่ว่าจะไปถ่ายเดี๋ยวพี่แดงเขาเอาขึ้นมาโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยแล้วพี่แดงบอกว่าอยู่อยู่ตรงนาเยอะมากเลย แบบยังยังนี่แค่รูปแค่สองรอบดูมันมันเยอะอะค่ะที่เราเห็นไหมคะตรงใต้ต้นไม้อะและน้ำมันกำลังจะแห้งอะค่ะคุณอะ โอ้โห ก็ส่วนหนึ่งพี่แดงเขาจะไปปล่อยลงสระด้วยสงสารมัน แล้วก็นี่ค่ะ ก็ โอ้ย สงสารค่ะ แม่เขาก็จะเอามาอ่อมค่ะ แล้วพี่แดงก็จะขอไปอ่อมให้แม่เขาด้วยนะคะ เพราะว่ายายคุณยายเขาไม่สบาย เผื่อคุณยายเขาจะกินแซ่บกินนัว ก็ อาหารเนาะ แต่ป้าเพชซี่ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยอะ สงสาร ดูแล้วก็สงสารดูเอาแม่ไม่เอาเก้าอี้นั่งหรอ
นี่เอามาใส่ดากนี่
อืมเป็นเนาะ เก้าอี้ก็ยังจะต้องให้เอา เดี๋ยวม่องชอบลุยค่ะ ถ้าเป็นของกินเนี่ย ขนาดอาบน้ำแล้วนะคะ นางยังลุยอีกนะคะ สดาบอกว่าไงเธอ เห็นทำกินทั้งวันเลยนะเธอ ยังไม่อืดไม่อิ่มอีกเหรอ
เพราะได้รู้ว่าอยู่นี่บ่เอาออมกบเลยอีสาน ว่ามันอยู่เจ้าอยู่ จ้าก็บ่ดีตำฮอดเกียงแห้งมา <laughs> ก็ได้
นี่นะคะ พี่แดงก็ยังไปลูบจะลงสระอยู่นะคะ คือมันเยอะอะค่ะ สงสารในตอนนี้เห็นไหมคะ น้ำมันก็แห้ง น้ำมันจะแห้งเร็วค่ะ เวลาแดดแบบจัดๆนะคะ ถ้าน้ำน้อยๆอย่างเงี้ย น้ำจะแห้งเร็ว ตอนนี้นะคะ ชาวนาต้องการให้ฝนมานะคะ มีเหลือตรงกลางนะนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ แต่อีตรงนู้นนะคะ ที่พี่เนี่ย ตรงนั้น พี่แดงกำลังจะนั่นนะคะ เอาไปปล่อยสระค่ะ สงสารค่ะ อย่าบอกเห็นงูสองสามตัวค่ะ งูมันก็พอน้ำจะแห้งงูมันก็มา มาเก็บกินค่ะ